สวัสดีครับ ผม Kunawut วัฒนกิจนะครับ จากบริษัท HKK Instrumentation Technologies ประเทศไทยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่อง Pressure Regulator กันนะครับ อ่า GO Regulator นะครับ ก็ถูกก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ก็เกือบ หกสิบ ปีแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นของบริษัท Cercor นะครับ HKK Instrumentation ก็เป็นคนจัดจำหน่ายนะครับ ตลาดหลักนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ GO Regulator นะครับ เราขายไปในพวก Analytical Instrumentation นะครับ พวกระบบเก็บตัวอย่างพวกนั้นนะฮะ Conditioning System นะครับ ทั้งโรงเคมี โรงปิโตรเคมี โรงไฟฟ้า โรงกลั่นน้ำมันนะครับ แอล เอ็น จี พวกขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลและบนบกนะครับ แล้วก็พวกประกอบตู้พาเนลพวกนี้นะครับ แล้วก็พวก อาร์ แอนด์ ดี นะ Pilot Plant พวกนั้นนะครับ มหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็พวกบริษัทแก๊สนะครับ ก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับ Pressure Regulator กับ Valve อ่า มันต่างกันยังไงครับ ก็หลายคนสับสนนะระหว่าง Pressure Regulator กับ Valve ตัวอุปกรณ์สองอันเนี้ยมันแตกต่างกันนะครับ ก็คือ Pressure Regulator มันจะเป็นอุปกรณ์สำหรับควบคุมความดันนะ ส่วน Valve นะนอกจากปิดเปิดแล้วมันก็จะเป็นใช้ควบคุมอัตราการไหลนะคนละเรื่องกันนะครับ Pressure Regulator ไม่สามารถควบคุมอัตราการไหลได้ วาล์วก็เหมือนกันไม่สามารถควบคุมความดันได้นะครับนะก็จะแยกกันนะเพราะฉะนั้นเราอยากควบคุมความดันก็ต้องใช้ Pressure Regulator เราไปอยากควบคุมอัตราการไหลเราก็ต้องซื้อวาล์วที่ควบคุมอัตราการไหลมานะครับ ตัว Pressure Regulator เนี่ยมันสามารถปรับตัวข้างในของมันเองนะครับ เพื่อที่จะรักษา pressure ขาออกไว้ให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับ แต่ส่วนวาล์วเนี่ยมันทำปรับตัวมันเองไม่ได้ มันต้องมีอุปกรณ์เสริมนะครับมันต้องมี orifice นะเพื่อที่จะทำให้เกิด pressure ต่างนะครับ แล้วก็มีท่อเอา pressure ด้านหน้า orifice กับด้านหลัง orifice เข้าไปนะฮะซึ่ง pressure มันต่างกันใช่ไหมก็เราไปต่อเข้ากับ differential pressure cell มันก็จะได้ delta P มาได้ผลต่างของความดันมานะครับ ผลต่างความดันก็จะบอกถึงอัตราการไหลได้นะครับ เพราะว่าอัตราการไหลเท่ากับ ซี วี คูณด้วย square root delta P หารด้วยความถ่วงจำเพาะใช่ไหมฮะนะงั้น delta P เปลี่ยนอัตราไหลก็จะเปลี่ยนนะเราก็จะเราก็จะรู้เลยนะครับตัว ดี พี cell เนี่ยก็จะส่งสัญญาณไปที่ controller controller ก็จะมาสั่งให้ actuator ปิดเปิดวาล์วเห็นไหมฮะอุปกรณ์มันจะมีเยอะแยะเลยนะครับ ตัววาล์วมันเองมันปรับไม่ได้นะครับ ต้องมีอุปกรณ์เสริมครับ ชนิดของ Pressure Regulator ก็มีอยู่ ห้า ชนิดด้วยกันนะครับ ก็จะมี Pressure Reducing Regulator นะครับ Cylinder Pressure Regulator Back Pressure Regulator Vaporizing Regulator นะครับ Dome Load Regulator นะฮะก็มีเยอะแยะเลยนะไว้วันหลังเราจะไปลงรายละเอียดกันนะครับ หน้าตามันเป็นยังไงครับ หน้าตาก็ ตัว Pressure Reducing Regulator ก็หน้าตาแบบนี้นะครับแบบนี้ด้วยนะครับ Back Pressure Regulator ก็เหมือนกันนะฮะเหมือนกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าข้างใน ชิ้นส่วนบางอย่างมันหายไป ดูจากภายนอกดูไม่ออกนะครับ ยกเว้นว่าข้างตัวมันมี part number เขียนไว้ก็จะพอรู้ได้นะครับ Vaporizing Regulator ก็คือตัวนี้ครับ ตัวที่มีฮีเตอร์อยู่นะ ใช้ความร้อนทำให้ ของไหลที่มาเปลี่ยนกลายเป็นแก๊สนะครับ เพิ่มความร้อนเข้าไปนะครับ ส่วน dome load ก็จะไม่มีมือหมุนนะครับ มันจะใช้ของไหลเป็นตัวอัด ให้เกิดแรงขึ้น Cylinder Pressure Regulator ก็จะตัว Regulator หัวถังแก๊สนะก็ส่วนใหญ่ก็เป็น two stage แบบนี้นะครับ แต่ในความเป็นจริงเรามาดูกันนะฮะ หลักๆเลยนะครับ Pressure Regulator ก็คือ Pressure Reducing Regulator เนี่ยแหละครับ นะ Cylinder Pressure Regulator มันก็เป็น Pressure Reducing Regulator เพียงแต่มันไว้ใช้งานหัวถังแก๊สเท่านั้นเองนะครับ Back Pressure Regulator อันเนี้ย จริงๆมันไม่ใช่ Regulator ครับ แต่มันมันใช้ body ของ Pressure Regulator นะใช้ body ของ Pressure Reducing Regulator ตัวนี้ฮะ มา ทำเป็น อุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ มันเอาชิ้นส่วนบางอย่างออก สุดท้ายมันก็เลยจะกลายเป็นพวก Relief Valve Safety Valve มันเป็นตัวที่เวลาแรงดันเกินมันก็จะ เปิดให้ระบายทิ้งไปนะทำตัวเป็นเหมือน Relief Valve Safety Valve พวกนั้นเลยนะครับนะจริงๆตัวมันเองไม่ใช่ Pressure Regulator นะครับ Vaporizing Regulator คืออะไร ก็คือ Pressure Reducing นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่ามีฮีเตอร์ หรือมีตัวท่อเพื่อเอาน้ำร้อนไอ้น้ำเข้ามาเพื่อให้ความร้อนนะครับ dome load เองก็เหมือนกัน dome load มันก็คือ Pressure Reducing Regulator ครับ เพียงแต่มันไม่มีสปริงด้านบน ไม่มีมือหมุนนะใช้ของไหลเป็นตัวควบคุมทำให้เกิดแรง เอฟ หนึ่ง แทนนั่นเองนะครับ นั้น หลักๆแล้วก็คือ Pressure Reducing นั่นเองนะครับ สัญลักษณ์ของมันนะครับ ก็เหมือนคล้ายๆ Control Valve ครับ เพียงแต่ว่ามีตัวสามเหลี่ยมตัวนี้ขึ้นมานะสามเหลี่ยมชี้ไปทางออกนะฮะก็คือมันควบคุมความดันขาออกนะฮะ อันนี้คือ Single Stage Regulator ก็จะเป็นอันเดียว ถ้ามี สอง อันนะฮะ ก็แสดงว่าเป็น two stage ถ้ามี สาม อันก็ three stage อ่าจริงๆครับ แต่ไม่ค่อยมีคนใช้ครับยกเว้นจำเป็นจริงครับเกิด ต้องการ accuracy สูงมากๆ เราอาจจะต้องต่ออีกตัวหนึ่งเป็น Three stage นะฮะก็ก็เป็นไปได้ครับ นะแต่ถ้าสามเหลี่ยมกลับด้านนะฮะมาอยู่ทางเข้าแทนอ่านี่ครับ ก็คือควบคุมความดันขาเข้า ก็คือพวกคล้ายๆกับ relief valve safety valve นะฮะ พอพอแรงดันขาเข้าเกินปุ๊บมันก็จะเปิดโบทิ้งไว้ให้มันตกมาเหมือนเดิมนะครับ นี่คือ back pressure regulator นะครับ ตัวนี้สามเหลี่ยมขาออกเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีเห็นไหมมีใช้ฮีเตอร์อยู่นะครับ ใช้ไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ก็คือ vaporizing regulator นะครับ ก็นี่คือสัญลักษณ์ของมันนะก็คล้ายๆกับวาล์วเพียงมีสามเหลี่ยมเพิ่มขึ้นมานะครับ อ่ะตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้คืออะไรครับ pneumatic operated valve ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เข้าใจผิดนะฮะ ใน Google เนี่ยบางทีก็อาจจะมีข้อมูลที่ผิดพลาดอยู่นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็คือ อ่า single stage ตัวนี้ก็คือ back pressure นะครับ นี่สัญลักษณ์ของมันเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ก็อย่าจำสับสนนะครับ ทฤษฎีของ Pressure Regulator นะครับก็ Pressure Regulator มันคืออุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ ลดนะลดความดัน ของของไหลก็คือของเหลวกับแก๊สนั่นเองนะฮะ แล้วแต่ว่าเราในในในระบบท่อเราที่จะผ่าน Pressure Regulator เนี่ยเป็นของเหลวเป็นแก๊สนะครับ จาก pressure ที่ขาเข้าเนี่ยมันสูง เราก็ลดลงมา ให้ต่ำลงนะครับที่เราต้องการนะฮะ ก็นี่คือหน้าที่มัน ปรับเพิ่มได้ไหมไม่ได้เราปรับเพิ่มไม่ได้นะครับเราจะเพิ่มเราถ้าเป็นของเหลวก็ใช้ปั๊มใช่ไหมฮะถ้าเป็นแก๊สก็ต้องใช้คอมเพรสเซอร์นะครับเราใช้ pressure regulator ปรับเพิ่มความดันไม่ได้นะมันคือ pressure reducing regulator นะเพราะฉะนั้นมันลดได้อย่างเดียวนะครับ ตัว pressure regulator มัน ควบคุม ความดัน มันไม่สามารถควบคุมอัตราการไหลนะครับ อ่าถ้าเราจะควบคุมอัตราการไหลเราต้องทำไงฮะเราต้องไปซื้อวาล์ว ที่สามารถควบคุมอัตราการไหลได้มานะครับ ตัว pressure regulator มันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นอุปกรณ์ในการปิดนะฮะเพราะฉะนั้น เวลาใช้งานนะยกตัวอย่างเช่นเราเรามีถังแก๊สอันนึงนะเราผ่าน pressure regulator มาแล้วไปใช้งานถูกไหมฮะ พอเราจะปิดเลิกใช้แก๊สแล้วเราก็ไปปิดวาล์วที่หัวถังแก๊ส นะฮะเราไม่ปิด pressure regulator นะครับการปิด pressure regulator เนี่ยไม่ถูกต้องนะครับอาจจะทำให้ pressure regulator เสียหายได้นะครับ นะก็ จำไว้ฮะ pressure regulator ไม่ถูกออกแบบมาเพื่อในการปิดแต่จริงๆมันก็ปิดได้นะครับแต่ไม่ควรนะฮะ นี่คือหน้าตามันครับ pressure regulator นะแบบ single stage นะครับก็ตัวเดียว ส่วนประกอบของมันมีอะไรบ้างครับ อ่า เบอร์หนึ่งก็คือสปริงตัวนี้ครับ สปริงตัวนี้นะฮะ สปริงตัวนี้ นี่ก็คือสปริงที่ทำให้เกิดแรง เอฟ หนึ่ง นะครับ ก็เราเรียก range spring หรือว่า load spring นะครับ อันที่สองก็คือ diaphragm ก็คือแผ่นแผ่น diaphragm นะครับ อันที่สามก็คือ actuator แทนที่ตรงเนี้ยบางยี่ห้อจะไม่มีนะตัว actuator นะของ GO Regulator GO Regulator เนี่ยจะมี actuator ตัวนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ poppet เนี่ยขึ้นไปกระแทกนะครับขึ้นไปกระแทก เดี๋ยว diaphragm แตกเป็นรูนะฮะเบอร์สี่ก็เป็น seat retainer เบอร์ห้าเป็น seat นะครับ เบอร์หกก็เป็น poppet ตัวนี้ฮะ มันจะขยับขึ้นลงขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็เบอร์เจ็ดก็จะเป็นสปริงของ poppet นะครับ ก็ทำให้เกิดแรง เอฟ สอง นะครับ แล้วก็ทางเข้าก็อยู่ทางขวามือนะเข้าแล้วก็ออกทางซ้ายมือนะครับ นี่คือโครงสร้างหลักๆของ Pressure Regulator นะครับ อ่า นี่คือ body นี่อันนี้นี่ชิ้นด้านล่างสุดเนี่ยนี่คือ body ข้างบนก็คือ cap นะครับ ปิดลงมานะครับ ตรงกลางก็คือ diaphragm นะครับแผ่น diaphragm อ่า ซึ่งในในเนี้ยก็จะมีสปริงตัวใหญ่นะในข้างล่างนี่ก็จะมี poppet นะมีสปริงตัวเล็กอยู่นะมี seat อยู่นะฮะตรงนั้น อ่าเนี่ย range spring ก็คือตัวใหญ่ตัวนี้ครับ ตัวสีเขียวอ่อนเนี่ยครับ นี่คือ range spring เป็นตัวทำให้เกิดแรง เอฟ หนึ่ง นะครับ นี่คือแผ่นไดแฟรมอันนี้ก็ด้านบนนะครับ อันนี้ด้านล่างนะครับ อันนี้คือ actuator เห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็คือ poppet spring นะครับ อันนี้คือ poppet นะครับ อันนี้ก็คือตัว seat นะครับ อันนี้ก็ seat retainer นะครับ ก็เรียงจากข้างล่างมาด้านบนนะครับ ตัว Pressure Regulator นะครับ Single stage ก็คือ Pressure Regulator ตัวเดียวนะครับ มันก็จะทำหน้าที่คือลดลดความดันลงนะครับ จาก pressure ขาเข้าที่สูงให้ลงต่ำลงนะครับ Single Stage Regulator เนี่ยมันจะใช้ได้ดีในกรณีที่ Pressure ขาเข้าอ่ะค่อนข้างจะคงที่ นะครับมันถ้า Pressure ขาเข้าไม่คงที่ Single Stage ก็จะ เริ่ม มีปัญหาบางอย่างนะครับ การเปลี่ยนแปลงของ Pressure ขาเข้านะ ก็ทำให้เกิดผล บางอย่างขึ้นนะซึ่งเราเรียกมันว่า Supply Pressure Effect หรือ Inlet Pressure Effect นะครับ นะก็เดี๋ยว วันหลังเราก็จะมาเรียนเรื่อง เอส พี อี หรือ Supply Pressure Effect กันนะว่ามันคืออะไร นะมันมันมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับ ก็ Single Stage เนี่ยก็ใช้ได้หลากหลายนะครับ พูดง่ายๆ ตรงจุดไหนก็ตามที่เราอยากปรับลดความดันลง เราใช้ได้หมดเลยครับ เราเอา Single Stage เนี่ยไปใช้ได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอน เราก่อนที่จะเอาตัวอย่างเข้า Analyzer เรานะเราต้องปรับ Condition ก่อนพวกนี้ก็ใช้ Pressure Regulator ตัวนี้ก็ได้นะครับ ในงานวิจัยนะครับเราเราต้องการวิจัยที่ความดันพอดีตรงนี้เลยนะฮะเช่น หนึ่งร้อย พี เอส ไอ เราก็ต้องใช้ Pressure Regulator ปรับลงมาถูกไหมฮะ ตัวระบบหายใจนะพวกนั้นนะครับ ก็ก็ค่อนข้างจะกว้างครับ หลักการทำงานนะครับ Pressure Regulator เนี่ยครับมันก็จะมีหลักสำคัญเรื่องของการ balancing force ตรงนี้ครับ ก็เป็นสมการหัวใจสำคัญเลยนะครับ นี่คือสมการสำคัญที่สุดแล้วนะครับของ Pressure Regulator ถ้าเราเข้าใจสมการนี้ก็ ง่ายนะครับ Pressure Regulator นะครับ อ่า สมการนี้คือ เอฟ หนึ่ง เท่ากับ เอฟ สอง บวก เอฟ สาม บวก เอฟ สี่ นะครับ เอฟ หนึ่ง คืออะไรครับ เอฟ หนึ่ง ก็คือ แรงสปริงด้านบน นะที่เวลาเราหมุน knob นะหมุนมือหมุนปุ๊บนะมันก็ทำกดสปริงลงมานะทำให้แรง เอฟ หนึ่ง ก็มากขึ้นนะครับ เอฟ สอง คืออะไรครับ เอฟ สอง ก็คือแรงของ Poppet Spring นะก็ตัวล่างตัวเล็กสีเขียวนะครับสปริงตัวมันเล็กนะฮะงั้นแรง เอฟ สอง ก็จะน้อยไม่ได้เยอะนะครับ เอฟ สาม คือ pressure ขาออกนะครับ เอฟ สี่ ก็คือ pressure ขาเข้าซึ่งก็จะเยอะนะเช่น เราซื้อถังแก๊สมาใช่ไหม สองพันสองร้อย พี เอส ไอ ตอนใช้เปิดมาเต็มถังเลยใช่ไหมฮะ มาเข้า regulator เห็นไหมฮะเนี่ย เอฟ สี่ มันก็เลยเยอะ เราเอาออกไปใช้งาน เอฟ สาม pressure มันตกลงนะเราเราใช้แค่เช่น ห้าสิบ พี เอส ไอ มันก็น้อยกว่า เอฟ สี่ เยอะเลยเห็นไหมฮะ นี่คือสมการ balance แรงนะก็คือ เอฟ หนึ่ง เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าอะไร เอฟ หนึ่ง เท่ากับ เอฟ สอง บวก เอฟ สาม บวก เอฟ สี่ เอาสามตัวมารวมกันถึงจะเท่า เอฟ หนึ่ง ตัวเดียวนะครับ อ่า อ่าเนี่ยสปริงด้านบนนี่คือ นี่คือ เอฟ หนึ่ง นะครับ สปริงด้านล่างตัวนี้ก็ทำให้เกิด เอฟ สอง นะครับแรงดันขาเข้านะครับ เข้ารูด้านล่างนี่นะครับ ก็คือ เอฟ สี่ เรียงเรียงขาออกนะครับ ก็คือทางนี้ออกไปนะครับ นี่คือ outlet ก็ เอฟ สาม นะครับ ถ้าเกิดมีคนไปหมุน หมุน knob หมุนหมุนก้านของ Pressure Regulator เหมือนในรูปนะ หมุนตามเข็มนาฬิกาจะเกิดอะไรขึ้นครับ เอฟ หนึ่ง ก็จะเพิ่มขึ้นทันที ถูกไหมฮะ เอฟ สอง เพิ่มขึ้นนิดเดียวนะแรงสปริงนิดเดียวนะ ก็ตัดทิ้งได้เลย เอฟ สี่ เอฟ สี่ แรงดันขาเข้าไม่ได้เปลี่ยนถูกไหมฮะ ไม่ได้เปลี่ยน แสดงว่าอะไรครับ เอฟ สาม ต้องเพิ่มขึ้น เห็นไหมฮะ นี่ไงครับนะฮะเราหมุน knob เข้ามานะครับ มันก็จะกดสปริง สปริงก็ทำให้เกิด เอฟ หนึ่ง มากขึ้นนะครับ แต่แรงดันขาเข้ามันไม่ได้เปลี่ยนไป ณ เวลานั้นมันเท่าเดิมใช่ไหมฮะในถังแก๊สมีเท่าไหร่ก็มีเท่านั้นถูกไหมฮะงั้น เอฟ สาม ก็จะเพิ่มขึ้น เพราะว่าไม่งั้นมัน เอฟ หนึ่ง ไม่เท่ากับ เอฟ สอง บวก เอฟ สาม บวก เอฟ สี่ แล้วไง จะให้เท่ากันแสดงว่า เอฟ สาม ก็ต้องเพิ่มขึ้นนะฮะ นี่คือการ balance แรงของมันนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีใครไปหมุน ไม่หมุน เอฟ สี่ แสดงว่าไม่หมุนไม่หมุนก้าน แสดงว่า เอฟ หนึ่ง คงที่ เอฟ หนึ่ง คงที่ แสดงว่า เอฟ สอง คงที่ ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นทำไงฮะ ถ้า เอฟ สี่ เกิดลดลงในถังแก๊สเราซื้อมาใช้ใช้ไปจะหมดปุ๊บ เอฟ สาม มันจะเพิ่มขึ้น เห็นไหมฮะ ก็เปรียบเหมือน เปรียบเหมือนไม้กระดกตัวนี้ครับถ้าเราไม่มีใครไปหมุนมันเลยนะครับ ไม่หมุนไปหมุนตัว knob มันแสดงว่า เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ก็คงที่งั้น เอฟ สี่ กับ เอฟ สาม มันจะเปลี่ยนแปลงในทางตรงกันข้ามกันนะครับ ถ้า เอฟ สี่ ลดลง เอฟ สาม ก็จะมากขึ้นนะเท่านั้นเองนึกถึงไม้กระดกอันนี้ไว้นะครับ ก็นี่ฮะ ถ้า เอฟ สี่ ลดลงนะ เอฟ สี่ ลดลงก็คือ inlet pressure นะเราใช้ใช้ไปนะจากถังแก๊สนะก็ค่อยหมดไปใช่ไหมแต่ เอฟ หนึ่ง เนี่ยไม่มีใครไปหมุน knob มันใช่ไหมมันก็เท่าเดิม เพราะฉะนั้น เอฟ สาม ตัวนี้มันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะฮะนี่คือการ balance แรงนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับ ก็นี่ก็เป็นแอนิเมชันนะครับของตัว regulator นะครับ ก็ถ้าอยากเข้าไปดูนะฮะก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โกเร็ก ดอท คอม นะครับ ไปที่ Technical แล้วก็ไปที่ Animation นะครับ ก็จะมีตัวให้ดูว่าการทำงานของ regulator เป็นไงนะครับ เข้ามาปั๊บนะครับเราหมุน knob ปุ๊บ มันก็เกิดแรงดันออกไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะเราหมุน knob ปุ๊บ สปริงก็จะกดลงมาฮะไดแฟมก็จะดันลงมา actuator ก็ไปกด poppet poppet ก็ทำหลุดออกจาก seat มันก็จะเปิดนะฮะของไหลก็ผ่านไปได้นะแล้วก็แรงดันก็ลดลงตามที่เราต้องการนะครับ นี่คืออตัว อ่า ส่วนนี้ก็เป็นตัวใหญ่นะครับ สังเกตดีๆฮะ แก๊สเอาขาออกขึ้นไปข้างบนด้วยเห็นไหมฮะนี่เพราะมันเป็น มันเป็นตัว self revent self relief นะครับ self relief อ่า อันนี้ก็เป็นตัวใหญ่นะครับ อ่าถัดมาก็เรื่องของ ตัว seat ตัว poppet นะครับก็ ตัว seat มันเป็นพลาสติกนั้นมันก็จะมีปัญหาเรื่องของอุณหภูมิอุณหภูมิสูงก็จะมากๆมันก็จะใช้งานไม่ได้ดีนะเราต้องเลือก seat ให้ถูกต้องนะครับ standard ส่วนใหญ่เราใช้เป็น Tefzel มานะครับ Tefzel ก็ได้ถึง ปกติเนี่ยเราใช้ หกสิบห้า องศาเซลเซียสนะ max สุดก็คือ สองร้อยสี่ องศาเซลเซียสนะครับแรงดันก็ สามพันหกร้อย พี เอส ไอ นะก็จริงๆก็เหลือเฟือนะครับ ยกเว้นว่าในบางงานอุณหภูมิสูงกว่านั้นนะครับก็ไม่ควรใช้ Tefzel ก็ควรใช้ตัวอื่นแทนนะครับหรือ pressure สูง สูงมากนะ หกพัน พี เอส ไอ พวกนั้นนะครับก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัวอื่นแทนนะครับ ก็ อันนี้ก็คือตารางที่บอกว่าตัว max temperature กับตัว inlet pressure นะครับ ก็ถ้าเราเราใช้อุณหภูมิสูงแรงดันก็จะน้อย สังเกตนะฮะ แต่ถ้าใช้แรงดันสูงอุณหภูมิก็จะน้อย นะครับ ก็จะแตกต่างกันนั้นก็เหมือนวาล์วครับเราต้องการใช้อุณหภูมิใช้ความดันเท่าไหร่ก็ต้องมาดูตารางเทียบนะครับ นี่คือหน้าตาของตัว Single Stage Pressure Regulator ก็จะมีหลากหลายครับจะมีตัวเล็กๆสำหรับงานที่ที่คับแคบนะฮะแต่พอเป็นตัวเล็ก ความ แม่นยำความไว ก็จะต่ำลง นะถ้าเราต้องการ ความไวสูงนะฮะพวก high sensitivity นะตัวมันจะอ้วนๆนะครับ แต่ถ้า pressure เยอะๆตัวมันจะใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับเพราะสปริงสปริงมันใหญ่นะตัวมันก็จะใหญ่นะครับก็จะ แตกต่างกันหลากหลายนะครับ อ่าเนี่ยเนี่ย pressure เยอะนะฮะ เราก็ต้องตัวหมุนนะต้องเป็นเป็นแบบก้านตัว T เพื่อจับหมุนได้ถนัดเพราะฉะนั้น เอาไม่อยู่นะครับหมุนไม่ไหว knob แบบเนี้ย knob แบบฝาเนี่ยนะครับก็เป็นสำหรับ pressure ธรรมดาปกตินะครับ Control pressure ขาออกไม่ได้สูงมากก็ใช้ knob หมุนธรรมดาได้นะครับ นี่คือการใช้งานนะครับ ก็ Pressure Regulator เราก็อาจจะต่อ pressure gauge ฝั่งขาเข้าขาออกได้นะครับ เพื่อจะดูฝั่งขาเข้าขาออกได้นะบางตัวก็มีรูให้ต่ออันเดียวก็อยู่ที่เราเลือกนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการติดตั้ง GO Regulator นะ ก็มันก็มี Hydraulic Pressure Control Regulator ด้วยนะครับ ก็ Outlet ก็ Pressure สูงมากเป็นหมื่นนะครับก็ วันนี้ก็ จบในส่วนของพื้นฐาน Regulator นะแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยววันหลังเราก็จะมาเรียนเรื่องบทถัดไปนะครับต่อต่อไปก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ